สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผลฟินิกซ์ตื่น ซึ่งผมก็ได้ไปหามาครบแล้วนะ2ผล ผมขอใส่แป๊บ คือผลแรกเนี่ยผลที่ผมกินก็คือผมมีอยู่แล้วนะ ส่วนอีก2ผลก็ หามาจากเจ้าเอ้ยไม่ใช่ดิไฮด้าแล้วก็ ไป trade มานะ คือตอนแรกถามคนในเซิร์ฟเจอคนไทยถามว่าคีบเจ้ากี่อันแลกฟินิกซ์เขาก็ไม่ค่อยรู้นะเขาก็บอกว่าน่าจะ10แต่ว่าไป trade มาก็ไม่มีใคร trade ด้วยนะ จากนั้นไปเจอต่างชาติก็ถามอีกเขาบอกว่า30คีบ30ถึง35ถือว่าใช้เยอะนะ แต่ว่าผมไป trade มาสรุปผม trade ไป20คืออยู่ๆก็ trade ได้เลยมันมีคน อยาก trade ฟินิกซ์พอดีผมก็เลย20เขาก็ trade เลยนะ โอเคจากนั้นเราก็ มาเสีย gem อ๋อยังเสียไม่ได้นะต้องไปลงดันก่อน ผมนึกว่าเสียก่อนแล้วค่อยไปลงได้ ลงรวดเดียวน่าจะได้อยู่นะลง9รอบ เราก็น่าจะหาทีมมันมีคนลงเยอะอยู่นะครับดันโลก3หาทีมลงดีกว่า จะได้จบเร็วๆ โอเคครับตอนนี้ผมลงดันครบแล้วนะ9รอบ เราก็ซื้อ ให้หมด โอเคครับทำฟินิกซ์ตื่นก็ใช้ไป 1,147 gem อันนี้เยอะสุดแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าไหนทำ ผลตื่นใช้ gem เยอะสุด โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill เอา skill Z แบบไม่ตื่นก่อนนะ ฮึบนี่ ปล่อยพลัง เฮ้ยเดี๋ยวผมกลับไปโลก2ดีกว่า โลก2แบบว่ามันใกล้กว่า โลก3มอนมันไกล โอเค skill Z แบบตื่น ฮึบ เฮ้ยเตรียมบินหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ แบบว่าปล่อยพลัง โอเค skill X ฮิวได้แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวมาดูแบบตื่น ฮึบ เฮ้ยใช่ฮิวปะเนี่ย อ้าวอ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้เรากดชาร์จ ถ้ากดปุ๊บปล่อยปั๊บเป็นฮิว อันนี้กดปุ๊บปล่อยปั๊บฮิว แต่มันก็เหมือนฮิวแป๊บเดียวเหมือนไม่ตื่นนะแต่ว่าอาจจะฮิวได้เยอะเดี๋ยวค่อยลองฮิวดู ปุ๊บมากดค้างอีกสักรอบ ปุ๊บ นี่อันนี้น่าจะทำ damage เดี๋ยวลองฮิวดูนะ โอเคปุ๊บ แล้วทำไมมีเอฟเฟกต์เดี๋ยว อันนี้คืออะไร โอเคฮิวปุ๊บ ทำไมรู้สึกเหมือน ตอนไม่ตื่นมันก็ฮิวประมาณนี้ป่ะประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ สมมติว่าไม่ตื่นนะ ลองฮิวแบบไม่ตื่นครับปุ๊บ นี่เหมือนเท่าๆกันเลย10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ต่อไป skill C แบบไม่ตื่น Rider Kick แบบตื่นนะฮะ อ๊บอ้าวเหมือนทำท่าจะบินอีกแล้ว ฟึบ นี่อันนี้เท่ อีกสักรอบไป นี้กดค้างก็ ไม่มีอะไร ต่อไปเราดู skill E ก่อนละกันบิน บินแบบตื่นมันจะเร็วสักแค่ไหน ทำไมรู้สึกไม่ค่อยต่างหรือเปล่า <laughs> ความเร็ว มันเหมือนจะเร็วอ่ะแต่ว่า <laughs> เหมือนจะเร็วแต่ว่าก็ไม่เร็ว แค่แบบมีความเท่มากขึ้น ต่อไป แปลงร่างแบบไม่ตื่นนะ แล้วก็ต้องดู skill อันนี้ไหมเดี๋ยว สงสัยต้องรอแบบแบบตื่นไปเลย ปึ๊บนี่ มีเป็นลูกเป็นไข่อ้าว มีการล่องหนด้วยนะตอนนี้ โอเคมาละ โอเคมีตีธรรมดาแล้วนะ ปึ๊บตี3ครั้ง ปึ๊บโอเค skill Z เฮ้ยเหมือนจะมีชาร์จได้นะ โอ้ ปล่อยหลายลูก แบบไม่ชาร์จปุ๊บ อ๋อปล่อยไปประมาณ2ป่ะ ดูแบบชาร์จอีกสักรอบ ปุ๊บนี่รัวๆ skill X ก็ heal นะ เดี๋ยวรอดูกดชาร์จ skill X กดชาร์จ กดชาร์จแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปึ๊บ skill C ปึ๊บ ปุ๊บ มันบินไปเกี่ยว ถ้าแบบไม่ชาร์จ ปึ๊บ เฮ้ยมันก็เหมือนได้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปดู damage ทีหลัง skill E มีชาร์จไหม เหมือนจะไม่มี อ้าว อาจจะใช้ครั้งแรกแล้วมันแบบแอนิเมชันมันยังไม่โหลดปะ มาครั้งที่2ฟึบนี่ ตุ่มโอเค โอเคมาดู skill Z เอาแบบชาร์จปึ๊บ เอาแบบเต็มเต็ม หมื่นเดี๋ยวนะ <laughs> มันโดน เหมือนเมื่อกี้มันโดนไม่อันเนี้ยสักเท่าไหร่อะนะ ปุ๊บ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  อ๋อหมื่นเนาะ โอเคต่อไปมาดูฮิว เดี๋ยวขอนี้ก่อน ลดเลือด ลด skill V นี่มี damage ไหมตอนแปลงร่างปึ๊บ ไม่มี damage โอเคฮิวเลือด ปึ๊บ โอเคจะฮิวเยอะกว่าเดิม ต่อไป skill C แบบชาร์จเต็มๆนี่โอ้โหทำไมมัน รู้สึกเบาแต่ติด burn อยู่ ไม่ทำไมไม่ต้องชาร์จก็หมื่นนะ ดูแบบชาร์จใหม่สิ ทำไมมันแปลกๆอ๋อนี่โอเคโอเค ตอนแรกเหมือนเราตีไม่ค่อยโดน นี่โอ้โห40,000ต่อไป skill E ปึ๊บโอ้นี่ก็จิกว่ะ ตุ่ม โอ้โห skill Z น่าจะแรงสุด หมดแล้วครับตอนนี้ โอเคดู damage แบบตอนยังไม่แปลงร่าง ปึ๊บ 10,000 12,000ดูฮิวแบบชาร์จ นี่ โอเคก็หลักหมื่น skill C โอเคเบาดี ตีธรรมดา 2,000 แล้วก็ไม่ติด burn นะ โอเคนะก็ หมดละเรียบร้อย โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
จิ๊บจิ๊บ